อันนี้เป็นยังไง
หน้าผากเคยดำจางขึ้นกิน2
อืม
วัน จางขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็จาง
เออ
สองข้างนี้ จะมีฝ้าเยอะ จางไปเยอะ
อืม
แค่2 วันเอง ล้างหน้าตอนเช้านี่รู้เลย หน้าใสแบบ งงอ่ะ มันเร็ว
มันเป็นยังไงปกติมันเป็นยังไง
หน้า ปกติขึ้นมาหน้ามันจะคล้ำ
อืม
กระดำกระด่างเนี้ย ขาวแค่ตรงเนี้ยใส่แมส แล้วนอกนั้นเนี่ยตรงนี้ดวงตรงนี้ดวงใหญ่
อืม อันนี้ที่มันเป็นปื้นๆมันหายไป
มันจางลงเยอะ
อืม
ยังมีบ้างแต่น้อยแต่มันเร็วอ่ะมันเห็นผลเร็ว ทาแป้งก็ติดนะ
เออปกติมันจะไม่ติดใช่ไหม
ปกติ ไม่ติด หน้าแบบทา5 นาทีหายหมดละ
เดี๋ยวรอ
นี่ทาตั้งแต่เช้า
ดูพอกินครบแล้วเป็นยังไง โอเคอันนี้ผ่านไปกี่วันคะ
2 วัน
โอเค
วันละซอง โอเค กินมาเยอะแล้วตัวนี้ work สุด